ในภูเขารกร้างกลับพบโลงทองคำสีม่วง โจรขุดหลุมพยายามจะเดินเข้าไปดู แต่กลับตกใจพบว่าใต้โลงมีศพลิงขาวกดทับอยู่ ทหารคนหนึ่งกลัวจึงตบมือใหญ่ของเขา มองไปที่ลิงขาวที่ไม่ขยับ คิดว่ามันคงจะตายไปแล้ว ไม่มีอะไรหัวหน้าตายแล้ว ทุกคนถึงได้ถอนหายใจออกมา เมื่อเห็นเจ้าผู้ปกครองจากสมัยราชวงศ์หยวนในตำนานอยู่ตรงหน้า พวกเขารีบร้อนที่จะไปเปิดโลง แต่ใครจะรู้ว่าเจ้าลิงขาวกลับลืมตาขึ้นมา จับข้อนิ้วของทหารคนหนึ่งแล้ว ดึงเข้าไปข้างใน พวกโจรขุดหลุมทั้งหมดตกใจจนวิ่งหนีกันแตกกระเจิง จากนั้นเจ้าลิงขนขาวก็เริ่มร้องเสียงดังขึ้นมา เหมือนกำลังพูดคุยกับสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่อยู่ใกล้ๆ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังจากพงหญ้าข้างๆ ทุกคนตกใจจนตั้งตัวไม่ทันกับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้น ใครจะไปรู้ว่าในวินาทีถัดมา มีหินจำนวนมากพุ่งออกมาจากพงหญ้า พุ่งเข้ามาหาพวกเขา อะไรนะ ทหารที่ไม่ได้เตรียมตัวก็ถูกหินกระแทกจนงงไปหมด โชคดีที่รองผู้บัญชาการอย่างสั่งการทันเวลา รีบให้ลูกน้องขว้างระเบิดมือเข้าไปในพุ่มหญ้า เสียงระเบิดจากระเบิดมือดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง การโจมตีจากพุ่มหญ้าก็หยุดลง เมื่อทหารเดินไปตรวจสอบพุ่มหญ้าจึงพบว่า ที่โจมตีพวกเขาคือฝูงลิงตัวเล็กๆ ทุกคนถึงได้สำนึกได้ ที่แท้ก็เป็นลิงอาวุโสขนขาวตัวนี้ ที่ควบคุมฝูงลิงป่าพวกนั้นอยู่จากระยะไกล ขณะที่รองผู้บังคับการกำลังจะชักปืนเพื่อจัดการเขา แต่กลับถูกคำพูดของกูเฉาขัดจังหวะไว้ ลิงแก่เดินก้าวไปข้างหน้า หลบไปข้างหลังหนึ่งก้าวก็จะไม่โดนทับ หากไม่ใช่ฟ้าลิขิต แล้วจะมาประสบเคราะห์กรรมเช่นนี้ได้อย่างไร มันจะรอดหรือจะตาย ทุกสิ่งล้วนเป็นการจัดสรรของฟ้า แล้วเราจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำไม รองผู้บัญชาการอย่างที่แต่เดิมแค่ต้องการทรัพย์สิน ก็กลัวจะโดนแก้แค้นเลยไม่ได้รังแกล้งเขาที่ไร้การข่มขู่ ขณะที่พวกเขากำลังเร่งรีบที่จะเปิดโลงศพ กลับไม่ทันสังเกตว่าเจ้าลิงขาวกำลังแอบเตรียมบางอย่างอยู่ ใช้แรงจนแทบหมด ทุกคนในที่สุดก็เปิดโลงศพของแม่ทัพใหญ่ยุคราชวงศ์หยวน ตำนานศพกษัตริย์แห่งเสฉวนนั้นสมคำร่ำลือจริงๆ แม้ผ่านไปนับพันปีร่างกายก็ยังไม่เน่าเปื่อย มองดูทองคำแต่ละชิ้นมีค่ามหาศาล ทำให้ทุกคนน้ำลายไหล ขณะที่พวกเขากำลังดีใจทหารคนหนึ่งพบว่า ในลำคอของมันดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่าง กูเฉาคิดว่าเป็นลูกปัดไฟฟ้า การต่อสู้กับการผูกมัดทำให้เธอเงยปืนใส่รองหัวหน้าหยาง ในขณะนั้นเอง ลิงอายุยืนขนขาวใช้โอกาสนี้ผลักโลงศพแล้วพยายามหลบหนี แต่ใครจะรู้ว่าในโลงที่ขยับไปมานั้นมีมือข้างหนึ่งโผล่ออกมา ดึงทหารคนหนึ่งเข้าไปข้างใน และน้ำหนักของโลงที่เปิดอยู่ก็เบาลงอย่างเห็นได้ชัด พร้อมกับการใช้แรงของลิงขนขาวอย่างต่อเนื่อง โลงศพก็ถูกดันเข้าสู่ถ้ำด้านหลัง แล้วลิงขนขาวที่ถูกเถาวัลย์พันธนาการก็ถูกดึงเข้าไปในห้องสุสานด้วย พากูสาวที่ตั้งสติได้เพื่อตามหาลูกปัดฝุ่นฟ้า จึงกระโดดตามลงไปด้วย ฮงกูเห็นพากูสาวตกลงไปก็ร้อนใจจนตัวสั่น ลืมตัวตนเป็นตัวประกันไปเลย ตะโกนด่าให้รีบเอาเชือกมาช่วยคน เธอปีนลงไปในหลุมแล้วตะโกนสุดเสียง ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่อ่อนแรงมาจากใต้แผ่นหิน พี่สาวฮงคิดว่าใต้แผ่นหินนั้นเป็นนกหวีด แต่เมื่อขุดออกแล้วกลับพบว่าเป็นทหารที่เป็นโรคไตวายระยะสุดท้ายแล้ว เห็นได้ชัดว่าเขาถูกอะไรบางอย่างดูดพลังไปหมด เมื่อเห็นเช่นนั้นเขารู้สึกไม่ดีทันที ขณะที่พี่สาวหงหมดหวัง นกหวีดก็คว้าตัวเขาไว้จากด้านหลังอย่างรวดเร็ว ไม่นานหลังจากนั้น รองผู้บัญชาการหยางก็พาคนปีนลงมาด้วย เจ๊กูเฉาและหงกูจึงได้แต่หลบซ่อนและรอจังหวะ ขณะนั้นรองผู้บัญชาการหยางมองดูสมบัติมากมายเต็มพื้น ลืมทั้งสองคนไปแล้ว เอาไปทั้งหมดให้หมด ครับ แต่ขณะที่พวกเขากำลังตื่นเต้นค้นหาสมบัติอยู่นั้น มือซี่เซียวก็คว้าข้อเท้าของเพื่อนร่วมงานอย่างฉับพลัน เมื่อทุกคนตั้งสติได้จึงมองดูอย่างละเอียด เพื่อนร่วมทางหน้าซีดและตาแดงก่ำที่คอเหมือนถูกอะไรกัด อัน สะโพกสัตว์ ทุกคนหันไปมองเมื่อรู้ตัว ศพที่นอนอยู่ในโลงศพเมื่อครู่กลับฟื้นขึ้นมา อ้าปากกว้างและคำรามเสียงต่ำทำให้พวกเขาวิ่งหนีกระจัดกระจาย ไม่ได้คาดคิดว่าโชคร้ายจะตกเป็นของคนที่ขาเดินช้า หลังจากถูกจับโดยราชาผีร้ายก็โดนกัดที่คอทันที ไม่นานนัก ก็ถูกดูดเลือดจนหมดตัว เห็นได้ชัดว่าแค่คนเดียวไม่เพียงพอให้มันอิ่ม ดังนั้นคนอื่นๆ ก็ถูกตามไปทีละคน ดูดจนหมดแบบนี้ไม่ช้าโลกนี้ก็ไม่มีใครต้านทานได้ ฮงกูเห็นแล้วจึงหยิบมีดบินสามเล่มออกมา แทงตรงเข้าไปที่จุดตายของกษัตริย์ผีดิบ แต่ใครจะรู้ว่ากษัตริย์ผีดิบที่มีดแทงไม่เข้าทันใดนั้นก็โกรธจัด วิ่งเข้าใส่ฮงกูทันที โชคดีที่กูเศร้าปรากฏตัวทันเวลาเตะด้วยท่าควายดาว แต่กษัตริย์ผีดิบก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย คว้าแผ่นหินหนักเป็นพันจินมาขว้างใส่ทั้งสอง กูเศร้าที่กินเม็ดพลังภายในเข้าไปแล้ว กำลังภายในก็เพิ่มขึ้นมาก ใช้มือข้างเดียวฟันแผ่นหินที่พุ่งเข้ามาเป็นสองท่อน แล้วศพกษัตริย์ก็กระโจนเข้าหาลิงขโมยลูกท้อ กูเศร้าไม่ยอมแพ้เตะไปที่ต่อมลูกหมากของศพกษัตริย์ ต่อมาใช้ท่าฟ้าก้าวสายฟ้าด้วยสองเท้า แต่กลับถูกศพกษัตริย์รับไว้ได้ด้วยสองมือ แล้วก็เป็นการโยนแบบนาฬิกาตั้งโต๊ะล้มลงกับพื้นอย่างแรง จากนั้นศพกษัตริย์ก็หันเป้าหมายไปที่หงกู หงกูจะสู้กับปีศาจตัวนี้ได้อย่างไร ภายในไม่กี่ทีก็ถูกราชาปีศาจจับคอและยกสูงขึ้น และเสียบมันเข้าไปที่หลอดเลือดใหญ่ที่คอของมัน แต่สัตว์ประหลาดกลับไม่รู้สึกเจ็บปวด เพียงแค่โกรธมากขึ้น มันกลับมือและขว้างหงอคูออกไป เห็นว่าราชาปีศาจกำลังจะจับหงอคู ในขณะที่สถานการณ์กำลังคับขัน นกกระทาตัวผู้ก็พุ่งขึ้นไปในอากาศ แล้วจับหูหวังใช้ท่าหักหลังล้ม ต่อมาดึงเอาไม้ท่อนหนึ่งออกมา กดทับที่คอไว้แน่นทำให้เขาถูกควบคุมชั่วคราว แต่ขณะที่ทั้งสองกำลังยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่ ใครจะไปรู้ว่าลิงขนขาวจะปรากฏตัวขึ้นมา ยกก้อนหินก้อนใหญ่ขึ้นเตรียมโจมตีโกเซา โกเซาสังเกตเห็นอันตรายจากเงาบนพื้น จึงหลบหลีกได้ทันท่วงที แล้วใช้ไม้แทงทะลุลิงขาวอย่างแรงฆ่ามันตายได้สำเร็จ หลังจากจัดการสองปีศาจตัวนั้นได้แล้ว กูเซาจึงรีบงัดปากของศพราชาออก แล้วหยิบลูกปัดสีแดงออกมา แต่พบว่ามันไม่ใช่ลูกปัดฝุ่นฟ้าที่เขาตามหา ในทันใดนั้นก็โมโหจนเสียการควบคุม เลือดสีทองพุ่งออกมาเป็นสาย เขาคิดถึงสองคนที่ตายไปแล้ว ในการค้นหาปลูกปักดิน พวกเขาคือชาวตะวันตกคนแก่และฮวาหลิง กูเฉาก็รู้สึกเหมือนใจตายไปแล้ว เหมือนกับว่าเขาสูญเสียความหวังทั้งหมดในทันที ในขณะที่เขาดูเหมือนจะหลุดออกจากความเป็นตัวเอง ศพของราชาแห่งศพที่อยู่ข้างหลังเขากลับฟื้นคืนชีพอีกครั้ง มันเดินมาช้าๆมาทางเขา มันจับกูเฉาที่หมดสติแล้ว และกำลังจะกัดเขา ในช่วงวิกฤต เสียงนกกระทา ที่แท้ก็เป็นเฉินอยู่หลงที่หนีรอดมาได้ทันเวลา เขาหยิบระเบิดมือออกมาแล้วโยนไปที่ราชาศพ พร้อมกับเสียงระเบิดดังขึ้น เสียงนกกระทาก็ฟื้นคืนสติ เขาจับคอราชาศพแล้วระบายความโกรธทั้งหมดที่มี ถึงขนาดใช้ขาเตะทำลายกระดูกสันหลังของราชาศพ จากนั้นก็ลากหัวออกมาพร้อมกับศีรษะ ทั้งสามยังไม่ทันหายใจ แต่แล้ววิกฤตใหม่ก็เกิดขึ้น ผู้ที่ถูกกษัตริย์ซากศพกัดตายต่างก็ฟื้นคืนชีพ พากันล้อมพวกเขาทั้งสาม แม้จะยิงที่หัวก็ไม่ได้ผล นี่คือพิษอสูร รีบไป ดังนั้นทั้งสามคนจึงใช้เชือกปีนขึ้นไปที่ปากถ้ำ เมื่อปีนขึ้นไปถึงปากถ้ำและมองลงไป ภายในถ้ำเต็มไปด้วยพิษ เพื่อป้องกันพิษรั่วไหลออกมา เฉินยูหลงใช้ระเบิดทำลายปากถ้ำเพื่อหยุดยั้งภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้น จากนั้นการเดินทางที่ภูเขาฉิงก็สิ้นสุดลง อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นคำพูดบางประโยคของหงกู แต่ทำให้เสียงกระดุมเริ่มหมุนตามโชคชะตาของมัน ก่อนหน้านี้ฉันอยู่ในป่าบนเขาขวด ตอนที่ไปหาคุณที่หลุมศพของราชาแห่งศพ ฉันเหมือนจะเห็นภาพหนึ่งในจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งมีภาพของลูกปัดที่เหมือนกับดวงตาของมนุษย์ เสียงกระดุม เมืองน้ำดำในซี่ยี่ ข้างๆยังมีวัดหนึ่ง ฟังเสียงกูเฝ่าแล้วลุกขึ้น เตรียมออกเดินทาง ถึงแม้ฮงกูจะสัญญาว่าจะรอให้ขาเขาหายดีแล้วจะไปด้วยกัน แต่กูเฝ่าที่รีบร้อนก็ยังทิ้งฮงกูไป สุดท้ายกูเฝ่าพยายามสอบถามจนได้ข้อมูล ถึงแม้จะหาพบเมืองเฮสุยจากอาณาจักรสีกูซีเซีย แต่พวกเขามีทักษะแค่การย้ายภูเขาและถมทะเล ไม่สามารถค้นหาภูเขาหรือกำหนดตำแหน่งมังกรได้ ดังนั้นเขาจึงได้พบกับท่านอาจารย์จินมหาเจีย ถ้าอยากจะเป็นศิษย์และเรียนวิชาการใช้มือในการค้นหาลูกไฟฟ้า วิชานี้สามารถสอนให้ได้ แต่ตามกฎแล้ว ต้องทำการถวายสัญญาก่อน แล้วค่อยได้รับเหรียญมือทอง สิ่งที่เรียกว่าการถวายสัญญาก็คือ เสียงนกกระทาคอยต้องทำให้เสร็จภายในก่อนรุ่งเช้า ต้องไปเอาชุดคลุมศพหญิงจากสุสานโบราณของราชวงศ์ซ่งใต้